ลาลูแบร์ ครับท่าน ข้ามีเรื่องจะคุยด้วย เจ้าจงพาม้าเจ้าไปพระราชวังข้า
รับทราบครับ ถึงแล้วครับท่าน
ไหนลมม้าเจ้า
นี่ใคร มาค่ะ เฮลโลครับท่านคิง สวัสดีครับ ท่านเรียกข้ามีอะไรหรือเปล่าครับ
เจ้าจงเดินทางไปประเทศไทยไปสร้างสัมพันธไมตรีเพื่อเผยแพร่ศาสนาคริสต์ให้คนไทยได้รู้
รับทราบครับ
ระหว่างนั้น ท่านทูตแห่งฝรั่งเศสออกสำรวจไปยังอยุธยา เพื่อมาเจรจาการค้าและเผยแพร่ศาสนา พระนครศรีอยุธยา
ว้าวฝนตก
ไอ้เหี้ย
ฝนตก
บ้าน
ว้าว ยูคือใคร
My name is Go ซาปาน
ว้าวโกตาปานที่นี่ที่ไหน
กรุงศรีอยุธยา
ว้าว
เข้าวังก่อนเถอะฝนมันตก
กูเปียกหมดเลยอ่ะ
กูก็เปียก
ณ อาณาจักรอยุธยาที่ยิ่งใหญ่ มีความอุดมสมบูรณ์มีสัตว์ใหญ่คือ ช้าง ม้า วัว ควาย และมีธรรมชาติคือแม่น้ำ ทั้งแม่น้ำป่าสัก ลพบุรี และเจ้าพระยา เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของชาวอโยธยา
ฝนหยุดตกแล้วเหรอ
ใช่ครับ แต่มันยังร้อนอยู่เลยนะ ท่าน ลีลาลูแบร์
ว้าว ที่นี่ก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ
ประเทศผม เย็นกว่านี้เยอะเลย
นี่คือพืชเศรษฐกิจของประเทศเราที่ส่งออกขายในแดนต่าง
โอ้ว้าว นี่คือต้นอะไร
ๆ นี่คือต้น ทุเรียน และนู่น ท่านลีลาลูแบร์ เร็วๆลีบาลูแบร์
ในระหว่างนั้น ลีลาลูแบร์ก็ได้สำรวจพร้อมจดบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอยุธยา ทั้งด้านการเมืองการปกครองการค้า และวัฒนธรรม วิถีชีวิต และศาสนา จึงเป็นจดหมายเหตุ พงศาวดารที่กล่าวถึงราชอาณาจักรสยามในปลายรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
นี่นะครับ จะเป็นจดหมายลาลูแบร์เดี๋ยวผมจะเปิดดูข้างในให้ ก็ได้ครับ ครับ อันนี้เป็นอันนี้
โดยจุดประสงค์ในการเขียน เพื่อเล็งเห็นในด้าน อาณาเขต ความอุดมสมบูรณ์ คุณภาพของดิน ทั้งในด้านการเกษตรและภูมิภาคของสยาม เพื่อให้ผู้อ่านรับรู้รู้จักชาวสยามอย่างแจ่มแจ้ง หลังจากเสร็จกิจธุระ ลีลาลูแบร์ก็ได้กลับไปยังประเทศของตนเอง